สวัสดีครับ ผมเพชรครับ เป็นทั้งเจ้าของบ้าน เป็นทั้งผู้รับเหมา Nirvana beyond พระราม2ก็เห็นจากผลงานที่ผ่านมา โอเคอยู่ครับ รูปแบบที่ออกมาครับ ตาม ที่ต้องการเลย ความเรียบร้อย การทำงาน การดูแลโอเคมากเลยครับ โอเคนะครับ ถูกใจ เคาน์เตอร์เนี่ยถูกใจมากเลย เพราะว่าวางระดับได้ดี ตรงตามที่ต้องการ แล้วออกมาก็พอใจทุกคน โครงสร้างใช้ได้เลยครับ เป็นไปตามหลักวิชาการช่างเลย แล้วก็มีวิศวกรควบคุมดูแลตลอดใกล้ชิด เพราะโครงสร้างถือว่าเป็นงานหลักส่วนสำคัญที่สุด ดูแลดีครับ ดูแลดี เวลามีปัญหาเนี่ยสามารถ สอบถามปรึกษาได้ทุกเรื่องทุกเวลา ยกเว้นเรื่องเงินห้ามปรึกษา คุณภาพดีครับ ไม่มีที่ติ ฝีมืองานเต็มร้อยเลยจ้ะ โอเคเลยนะ ฝีมืองานนี่ออกมาใช้ได้เลย ทุกตารางเมตร โครงสร้างก็แข็งแรงดีครับ ตามมาตรฐาน หลักการทำงานของช่างเนี่ยถือว่าโอเคเลยครับ อย่างที่บอกคือเขาทำไปตามหลักวิชาการเลย ไม่ได้แก้ไขหมกเม็ดหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ตรงตามสัญญาเลยจ้ะ ไม่ขาดไม่เกิน <laughs> น่าจะไม่มีนะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยดูแล้วมัน perfect หมดเนาะ เวลามีปัญหาโทรคุยกันได้ตลอดเวลา ก็เลยไม่น่าจะมีอะไรที่จะต้องแนะนำแล้ว เท่าที่ทำนี้ถือว่าโอเคแล้ว สุดยอด ก็ให้ดำเนินงานตามเนี้ยไปตลอดเนาะ อย่าให้ drop กว่านี้ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ให้บริษัทเจริญเจริญนะ รับงานเยอะ
ขอบคุณค่ะ
ๆ ใครที่เห็นอันนี้ก็เชิญติดต่อได้เลยนะ ไม่ผิดหวัง